Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
หลังจากที่เราได้ทำการถางภูเขาออกไปทั้งลูกแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการสร้างฟาร์มเหล็กกันต่อ ซึ่งผมได้ทำการออกแบบฟาร์มฟาร์มเลย ฟาร์มเหล็กไว้นะ ก็มันคือไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่ โอเค มันคืออันนี้ ตอนแรกผมว่าจะทำแบบนั้น ซึ่งมันไม่เกิด ผมทำไม่เป็น มันไม่เกิดอะไรยืนในเพียงตั้งนาน ไม่เกิดสักที่ไหนล่ะ โอ้โห เฮ้ยแต่ตอนนี้ก็ได้เยอะกว่าอยู่ดีอ่ะ ดูสิแปดสิบเอ็ดอันแล้ว สร้างแบบนี้แหละ สร้างง่ายด้วยเลยไง โอเคกลับโลกของเรา หรือพอเกิดมาโลกนี้ก็ต้องเดินกลับบ้านอีก แล้วใครมันทำให้ creeper มาระเบิดแถวนี้เนี่ย โอเค เราต้องมาทำการออกแบบมันก่อน ตอนนี้เราปูพื้นไปแล้ว แต่ว่ากลัวพื้นจะไม่พอ ผมจะสร้างห่างจากขอบตรงนี้มา ประมาณแปดบล็อก แล้วเราจะใช้อะไรสร้างเอาเป็นไม้ได้ไหม เพราะว่าไม้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยของเราอะดิ รอบข้างเรามีแต่ไม้ เอาเป็นไม้ก็ได้นะ โอเค โอเค แล้วก็ผมจะมาข้างบนตรงนี้ อืม ฟึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ประมาณนี้ เราก็ต้องเริ่มสร้างจากตรงนี้ใช่ไหม ผมกลัวมันเกิดตรงข้างๆด้วยแหละ ไม่ใช่อะไรหรอกดูดิ เพราะว่าผมไม่ได้ถางตรงนี้ออก ถ้ามันเกิดตรงนี้เราค่อยมาถางที่หลังก็ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร ทำการ ไปเอา dark oak มา dark oak เรามีเยอะมากครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าไม่พอค่อยตัดเพิ่มได้ โอเค นี่ นี่เต็มเลย โอเค ทำการค้า ผมจะทำการสร้างไว้ก่อน แล้วค่อยยัด เอ็น พี ซี ลงไปนะ คือสร้างไว้ก่อนอย่างเงี้ย แล้วค่อยยัด เอ็น พี ซี เข้าไป โอเค เราเริ่มจากตรงนี้ เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ทิ้ง เราจะ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เป็นที่ให้ เอ็น พี ซี อยู่ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ หนึ่ง สอง ตัวนี้คือ ซอมบี้ ก็จะประมาณตรงนี้ แล้วก็ทำการเอาบล็อกนี่แหละ ปึ๊บ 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 เว้ย ล่วง โอ้ย ตรงนี้ เออ ตรงนี้ต้องสูงอีกหนึ่งบล็อก ใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ ด่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถูก เชฟ อุดบล็อกตรงนี้ก่อน เกี่ยวล่วงไปเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ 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 เออ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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 โอเค แล้วก็ตรงนี้หนึ่งโอ๊ยเดี๋ยววางผิด ปึ๊บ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 โอเคก็จะประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้แล้วก็ทำการปิดหลังคา ปึ๊บปึ๊บอ้าวโอเค ปึ๊บปึ๊บเราจะไปอีกฝั่งไงแล้วเนี่ยเราจะเป็นเปิดก็อดโหมดแบบบินข้ามไปเลยไหม โอเคไม่ผ่าน ฟืบ โอเคเล็งดีๆดีๆเผื่อไม่เข้าด้วยเนี่ยเป็นคนเล็งไม่ค่อยแม่นอยู่แล้ว โอเคเข้า ฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย ชิคสิโอเคประมาณนี้ตรงนี้เราก็เป็นไอ้นั่น กระจกมาวางไว้โอเค แล้วก็ไปตรงนี้อีกแปดบล็อกเอ้ยไม่ใช่แปดบล็อกเท่าไหร่นะสามสิบสี่ผมเกินไปสองบล็อกนะ หนึ่งเอ่อเป็นพวกบล็อกดินดีกว่า ไปเอาบล็อกดินมาดีกว่าเพราะว่าบล็อกอย่างเงี้ยมัน มันขุดลำบาก มันขุดช้าเราใช้บล็อกดินถ่ายปื้ดเดี๋ยวก็จบแล้ว มาเอาบล็อกดินนี่บล็อกดินตัวนี้จะได้จากการที่หาภูเขาไว้ตอนนั้น เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย บินไม่ขึ้นอีก แล้วบ้านใครมาอยู่แถวนี้เนี่ยอ๋อเป็นสมาชิกใหม่ ชื่อบิ๊บชื่อบิ๊บ เลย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 ใช่ไหมน่าใช่มั้งเพราะว่าเขาสร้างบ้านแถวนี้ แต่บ้านเล็กมากเลยนะ เพิ่งเริ่มมาเล่นไงประมาณสามสี่วันถ้าจำไม่ผิด โอเคเรามาทางนี้เราจะไปฐานยังไงเนี่ย อุ้ยอ้าวแล้วเรากระโดดทำไมวะ บึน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 มาแล้ว เข้าไปเข้าไปโอเคโอ้ย โอเคตัดทิ้งกันปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ หก เจ็ด สี่ โอ้ติดกันเลยทีเดียวโอเคมันรู้สึกว่ามันจะชิดตรงนี้ผมต้องทำการเอาพวกคอนกรีตมาปูเพิ่ม โอ้ย แม่ เมื่อกี้มันบินเร็วไปหน่อย โอ้ยติด ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ ว่าพอเปิดข้างๆนี่ก็ไม่พอนะเนี่ยต้องแบบอุ้ยโอ้ยไม่ต่อหรอกอุ้ย ฟืบโอเคมาตรงนี้ หนึ่งสอง อ่าอย่างนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็เอาโชวิลมา กูทำอะไรกันเนี่ย หนึ่งส องสามปึ๊บ หนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคเว้ย ตัวนี้ต้องกดออกกันเนี่ยคือ PGaber ตัวนี้ก็ยังจำไม่ได้ว่าชื่อช่องอะไร PGaber หรือ PJber แล้วรู้สึกว่ามันตรงไหมเนี่ย ตรงว่าเฮ้ยทำไมแปลกๆนะ สองสามสี่เดียว สร้างผิด ว่าทำไมมันแปลกๆเอออย่างนี้สิ ตึ๊บแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บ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  หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวสร้างเกิน หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวไม่ตรงอีก เอาใหม่ปึ๊บ สอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บหนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ยปิดตรงนี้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 ตรงโอเคเราลงไปตรงนี้ก่อน โอเคแล้วก็การอุดตรงนี้ แล้วก็มาประมาณตรงนี้เอาเราจะวัดตรงนี้แล้วกันเฮ้ยชิบโอเคหนึ่ง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง
สามสิบสามสามสิบสี่โอ้โหมันกินอาณาเขตใหญ่มาก หนึ่งสองสามสี่ สองสาม เว้ยเกือบหนึ่งสองสามสี่ ฟึบแล้วก็ฟึบฟึบ ฟึบ เข้ากันฟึบฟึบฟึบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้โอเคเราวางโครงเสร็จแล้วไปนอนละมืด มืดมองอะไรไม่เห็น โอ้ยไอรอนโกเลม อยู่ไม่นาน จากเป็นตัวกำจัดตัวอันตรายก็อาจจะกลายเป็นฟาร์มเหล็กในอนาคต เว้ย เก็บ มีบุกไม่เป็นไรช่างมัน โอเคเรามาตรงนี้ต่อ ผมต้องการโว้โหนี่มันอะไรเนี่ย ใคร ใครใคร ไม่ใช่แล้วยังตอนที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วสองคลิปที่แล้วแหละบอกสองคลิปแล้วว่าจะสร้างสีฟ้าประมาณนี้ แต่ถ้าขยันอาจจะสร้างเพิ่มแต่ตอนนี้เราต้องตามหา gravel กับทรายเพิ่มมาต่อตรงนี้ โอเค ผมไปตามหา gravel กับทรายก่อน โอเค ผมต้องการไปตามหาพวก gravel กับทราย เอาสลับกัน แล้วนะแบบหาไปประมาณแป๊บหนึ่งไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ก็พอสมควร เราเอาไป craft มันดีกว่า เพราะว่าแค่นี้ไม่น่าพอนะ ถ้าไม่พอก็ก็คือไม่พอ ไม่พอก็คือไม่พอ โอเค ยี่สิบสองอัน โอ้โห ไม่พอผมว่า แล้วก็อ่ะ โอเค แล้วก็เอา น่าจะพังไปแล้วมั้ง อ๋อนี่ มี มี มีอยู่ มีอยู่ โอเค เอาไปวางหน่อยสิ เราต้องวางเพิ่มตรงไหนบ้างนะ ที่เนี่ยเสานี้ต้องขุดแล้วแหละ ขอวางก่อน เอ่อ ปึ๊บ ขอทำการตีกรอบก่อน นี้ไหม ตรงนี้เราก็การปึ๊บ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  แล้วก็ต้องต่ออีกแปดบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอเค วางอย่างนี้แล้วก็ทำการเอา ผมไม่มีจริงแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็ทำการปึ๊บอย่างนี้ โอ้ยกระตุก โอเค ขอวางดินให้มันเต็มก่อน โอ้โห ถ้ามันจะ อ๋อ ดินหมด โอเค อ๋อ นี่มีคาถาอีกอันหนึ่ง ฟึบ ฟึบ โอ้โห มันแพร่พันธุ์เร็วมาก คือถ้ามันแพร่พันธุ์แล้วเนี่ย ผมไม่มีบล็อกหญ้าในตัวไง คือต้อง แล้วผมจะทับทำไมล่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงงกับตัวเองละ ทำไมผมไม่ขุดออกไป ผมจะมาวางเพื่อ เออ งงกับตัวเองกันเว้ย ขอขุดกรอบก่อน เอาทีละทางแล้วกัน ทางนี้กัน ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ โอเค ผมทำการขยายพื้นที่แล้วก็ ทำให้ฟาร์มเนี่ยมันสูงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นบล็อก yellow concrete เพราะว่าตอนแรกมันสูงแค่สี่บล็อกผมลืมนะความสูง ถ้าผมทำสูงแค่สี่บล็อกเนี่ยยังมาเกิดข้างล่างนะมันจะผลผลิตไม่ค่อยดี ต่อไปผมจะทำการไปเอาไม้ เนี่ยแหละไปเสียงอะไร ตรงนี้มันมี monster เหรอ โห เต็มเลยแป๊บนึง ต้องไป เอา คบเพลิงก็คือทอชนั่นเอง ปึ๊บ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  โอเคคบเพลิงมีนี่ถ่านไหม ถ่าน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  โอเคมีถ่าน ปึ๊บ ผมจะอ่าไหนๆก็มาแล้วครับรั้วไปเลยแล้วกันไม่ใช่รั้วประตูรั้ว ครับประตูรั้วไปเลยแล้วกันไหนก็ละ น่าจะใช้ ไม่เยอะก็ไม่ไม่เยอะไม่น้อยอ่ะ เอ่อ เนี่ยเอาครับทีเดียวเลยแล้วกันไหนๆก็ละ ก็ประตูรั้วมาโอ้หกสิบสี่อันพอไหมเนี่ยผมว่าไม่พอหรอกหกสิบสี่อันเนี่ย ถ้าไม่พอค่อยค้าใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอไปปักไฟก่อน โอ้ creeper <laughs> oh man โอ้ตู ผมได้ยินเสียง creeper ตรงไหนมา โอ้โอ้ยลืมมาปักไฟก็เกิดกันซะเต็มเลย โอเค นี่ตายซะตายซะโอเค เดี๋ยว ลืมถือ โอ้ มาตรงนี้แล้วก็ อืม การเอารั้วมาวาง ปึ๊บ ก็ทำงี้ ทำการวางงี้รอบๆให้หมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางอย่างนี้ ปึ๊บ โอ้ย โอเคครบแล้วผมวางอะไรของผมเนี่ย โอเคแล้วก็ทำการขุดตรงมุมออกไม่ต้องใช้ตรงมุมไม่ต้องใช้ แต่ไหนผมว่าอ่าเดี๋ยวค่อยเอาตรงนี้เปลี่ยนหน่อยเพราะว่ามันต้องเป็นแนวนี้ เป็นการสร้างฟาร์มเหล็กง่ายๆนะเป็นวิธีง่ายๆใช้ของไม่เยอะมาก คือแบบ ถ้าแบบเกิดมาเจอหมู่บ้านเตรียมนู่นเตรียมนี่พร้อมแบบไม่นานก็ทำฟาร์มแบบนี้ได้ ต้องลงไปทำการเออผมจะหัน hopper ไปฝั่งนี้แล้วกันนะ ไปขุดตรงกลางตรงนี้เลยแล้วกัน เอ้ยไม่ตรงนี้ อ่าเอาคอนกรีตอุดไว้ประมาณอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ก็ทำการผมจะลงไปตามหาน้ำมาสักหน่อย เอากระจกด้วยมีกระจกไหมวะ มีกระจกไหมเอ่ยนะ มีกระจกไหมน่าจะมีโอเคมี แล้วก็เอามันต้องการอะไรบ้างนะถังน้ำ ถังน้ำถ้าไม่มีค้าใหม่เลยก็ได้ ปึ๊บโอเคผมเก็บทรายก่อนทรายไม่ได้ใช้ละ โอ้ยมืดอีกละทำไมมันมืดบ่อยอย่างเหล่านี้อ่ะ โอเคครับถังน้ำประมาณห้าอัน ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคแล้วก็ ครับไอ้นั่น โอ้ได้แค่สี่อันเองเหรอมันต้องใช้เยอะมันต้องใช้แบบเยอะกว่านี้เลยผมเอาเหล็กไปเก็บไว้ไหนหมดละเนี่ยอยู่ในนี้ป่ะ ไม่ใช่ผมเอาเหล็กไปเก็บไว้ไหนวะ ผมจำไม่ได้แล้วผมเอาเหล็กไปเก็บไว้ไหน เอาตรงนี้มีอีกโอ้ยกระตุกโอเคทำการนะครับตัวคราฟกันผมลืมเอาตัวคราฟมาด้วย แล้วก็ คราฟกล่องหนึ่ง หนึ่งสองสามประมาณสามเข้ามาห้าอะไรแล้วกัน แล้วก็ทำการ เดี๋ยวตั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 ว เอ้ยหนึ่งต่อสองสามโอเค ปึ๊บเดี๋ยว แล้วก็เอามาอย่างนี้ทำการ วางยังไงดีวะ เอ่อแบบนึง เอาบล็อกอะไรมาหน่อยสิ แล้วก็ทำการวางกล่องปึ๊บ วางอย่างนี้โอเค แล้วก็ขุดออก ล่วงอีกเอา copper วางไว้อย่างนี้ทำการแล้วก็ลืมเอากระจกมาโอ้ย ลืมของอีกแล้ว กระจกอยู่ไหนวะ แล้วคือเก็บของไว้แล้วก็จำไม่ได้ว่าเก็บของไว้ที่ไหนเฮ้ยเจอละ วะ ปึ๊บ ครับเป็นกระจกแบนนะ ตอนอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เอาบล็อกวาง ปึ๊บแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่ทิ้ง trapdoor ทำไม วาง trapdoor อย่างนี้ รอบๆสี่ทิศ วางข้างบนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วาง ลาวาเข้าไป มาอย่างนี้ ตามด้วยน้ำ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็ทางน้ำอีกอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับการวางข้างบน พอ iron golem มันเกิดก็จะโอ้ยโดนดันโดนดันแล้วก็โดนมาตอนนี้ก็โดนเราเผาตายโอเคซึ่งผมต้องทำอย่างนี้ทั้งหมดสี่ฟาร์มเลยโอเคผมทำการวางรั้ววางน้ำวางทุกอย่างที่จำเป็นต้องใช้เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือการเอากระจกไปวางผมไม่รู้ว่าผมมีกระจกเหลือเยอะเปล่า น่าจะมีเหลืออยู่นิดหนึ่ง จากการที่เราครั้งที่แล้วที่เราทำไม่ไว้ เอ เอฟ เค Fishing น่าจะมีเหลืออยู่โอ้มีเหลืออยู่เยอะ แล้วก็เอากระจกไปวางอันนี้น่าจะแป๊บเดียวแหละเพราะว่าวางแค่ข้างๆก่อนวางแค่ฝั่งแบบ อ้าวเดี๋ยววางข้างบนได้ไง วางแค่ฝั่งนี้ก่อน โอเคทำการวางกระจกมาที่เรียบร้อยต่อไปก็ตัดขนแกะขนแกะไม่รู้ว่ามีเหลืออยู่หรือเปล่านะ น่าจะมีเหลืออยู่นิดนึง ปึ๊บ เอ่อ เอาพวกเหล็กเก็บเลยแล้วกัน ขนแกะ ขนแกะ ผมน่าจะมีขนแกะนี่มี โอเค เอาไม้มา ขนแกะดูก่อน ดูก่อน ไม่อยาก ไม่อยากไปตัดที่ ที่ตัดเสียเวลา ไม่น่ามี โอเค งั้นเราต้องไปตัดแล้วแหละ เก็บมาแล้วก็ต้องเอามาอีก หายไปไหนละ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัดให้หมด ตัดให้หมดเลย แม่เอ แม่โอเค นะครับสิบอัน มันต้องใช้เท่าไหร่ สาม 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 สี่ สิบสอง โอเค สิบสอง เฮ้ย ผมตัดมาตั้งเยอะได้แค่สิบเจ็ดก้อนเองเหรอ ใช่เหรอ ผมว่ามันไม่ใช่อ๋อ นี่ไง นี่สิบห้าก้อน ก็ว่าตัดตั้งเยอะได้มาแค่สิบเจ็ดก้อน ฟึบ ได้มา โอ้ ได้เท่าไหร่ สิบสอง เกินเลย เป็นไปเยอะ ปึ๊บ โอเค ได้ ได้กี่อันละ อ้าว เตียงหายไปไหน ได้มาแปด ขาดอีกสี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ บินเตียงไว้ใส่ เปลืองพุมากตอนนี้ เอาเตียงมาใส่เลย โอเค ฟึบ โอเค วางอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ วิ่งชนกำแพงเลย <laughs> หนึ่ง สอง สาม one two three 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 ก็บินมาฝั่งนี้ บินเข้าไป ปึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ แล้วก็เหลืออีกฝั่งเดียว เว้ย โอ้ย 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 โดนเผาอีก แม่ ที่จะเข้าเข้าลำบากอีก ปึ๊บ บินเข้าไป ก็มา ปึ๊บ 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 โอเค วางเตียงครบ สี่ฟาร์ม ต่อไปเราก็ต้องทำการ เอา เอ็น พี ซี มาใส่ ผมน่าจะมี เว้ย ชน นี่มี มีอยู่ มีเต็มเลย เอาเป็น ดินเนี่ยแหละ เหมือนเดิม ดินแบบ มันขุดเร็วดีไง มันไม่ต้องใช้เวลาในการขุดมาก ครับสี่ ฟึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้มาทำไมเนี่ย ปึ๊บ โอเคต้องต่อจากตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนนู้นอืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคเอา มา ปึ๊บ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  โอเคผมขอแรงบูทหน่อยแล้วกัน ผมมีไม้มีหินไหมโอเคไม่เป็นไรค่อยมาทีหลังก็ได้ ปึ๊บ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  เอามาให้หมด ลงไปปึ๊บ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  ปึ๊บ เตียงออกเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วต้องไปอยู่ตรงนู้นแล้ว ตัวไหนที่ไม่ได้ไปก็น่าจะบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ตัวไหนที่ไม่ได้ไปก็ระวังประสบอุบัติเหตุเด้อ โอเคนอนก่อน ขึ้นมาโอเค อันไหนก็แล้วเหล็กสี่อันตอกไปเลยเลยไหนก็แล้ว แล้วก็เอาปึ๊บมันจะได้พุ่งพรุดขึ้นไปเลยอ่าใช่งั้นแหละ ต้องมาตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มี power rail หนึ่งอันเอาดินมาวาง ปึ๊บ เร่ง โอเคทำการส่งไปเลยแล้วกันแบบถ้ามีตัวไหนคีย์ขึ้นมาได้ก็แบบไม่ต้องเสียเวลาไง ไม่น่ามีนั้นดูจากสภาพละ เพราะมันไม่ลงไป มันไม่ลงไปล่ะเฮ้ย ไม่นะ ไม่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  โอเค อ่าตัวนี้ผมทำผิดใช่ไหมเนี่ย ต้องเป็นแนวดิ่งใช่ปะมันต้องแบบอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งต้องอย่างนี้โอเค เอานี่มา ปึ๊บ ไปเลยโอเคได้ละหนึ่งตัว ผมขอทำทางขึ้นดีๆก่อน ออกไป โอเคเข้าไปได้หนึ่งตัว เหลืออีกสามตัวเอ้ยสองตัวไม่ใช่สามตัว ต่อไปคือการตามหาซอมบี้เดี๋ยวผมบอกคนใน server ก่อนว่าอย่าเพิ่งนอน ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเรามาล่าซอมบี้ไงแต่เลิศกระดกลิ้นทำเพื่อแล้วผมอะไรเนี่ย โอเค เดินล่าซอมบี้กันดีกว่าซอมบี้โอ้โหนี่ไงหนึ่งตัวแบบไม่ต้องสงสัย เพิ่ม มันเร็ว ผมมีเกาะทองแล้วหนึ่งถอด เฮ้ยเข้ามาสิ ออกมา เข้ามาเข้ามานี่ ฟึบ ฟึบโอเค เฮ้ยมีเสียงตัว แปะไว้ก่อนโอเคใส่ชื่อไปละ ไม่มีเสียงอีกตัว อยู่ข้างใต้นี่หว่า โอเคเราลากตัวนี้ไปก่อนเลยแล้วกันแบบจะได้ไม่เสียเวลา ไม่เสียงจริงเนี่ยจะอยู่ในนี้แหละ ใช่ไหมอยู่นี้ใช่ไหม ใช่นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคเราจะเลี้ยว ปึ๊บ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 อ่า power rail ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคก็ได้เวลาแล้วจะพร้อมจะเป็นฟาร์มของฉันหรือยังเจ้าซอมบี้ เพราะว่าคนนี้ก็ไปได้แล้วนะเนี่ย โอเคมาขโมยดินน้ำหมกไปด้วย ขึ้นรถมาสิ อาถอดก่อน เฮ้ยขึ้นมา ขึ้นมาสิเฮ้ย เอาไป โอเคสวยงาม เว้ย โอ้ยโดนโดนโดนกัด โอเคเอามีไว้ก่อนจะได้ไม่กันให้ซอมบี้ออกมาแล้วก็อ่า คือ โอเคสุดท้ายก็ต้องมาอย่างนี้ โอเค วางไว้ก่อนให้มันแบบขยับไปขยับมา แล้วก็มาตรงนี้ฟาร์มโอเค iron golem เกิดแล้ว iron golem เกิดแล้วนี่เร็วมาก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันเกิดแล้ว เอ่อทุบออกแล้วก็ เอาไม้คัดขึ้นมาเอาไม่มีปีก ออกออกเอามาโดน damage ตาย โอเคผมไปต่อบล็อกฝั่งนู้นโอเค คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แหละเพราะว่าผมได้ทำการสร้างฟาร์มเหล็กเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่เสร็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คลิปหน้าเนี่ยผมว่าผมจะมาทำการ แบบทำระบบเก็บของให้มันดีขึ้นโอ้ย ทำระบบเก็บของให้มันดีขึ้นเออมันจะได้คือผมไม่ต้องต่อบล็อกขึ้นมาหยิบเผื่อให้มันไปทางน้ำแล้วก็วืบๆทีเดียวเลยดีกว่าเออประมาณนั้น